การกลับมาเปิดตลาดตาบาอีกครั้งหนึ่งดูเหมือนว่าความมั่นใจของผู้ประกอบการนั้นจะยังคงไม่กลับคืนมานะคะแต่ว่าหลายคนบอกว่าไม่มีทางเลือกนะคะเพราะว่ามีอีกหลายปากท้องที่ต้องดูแลค่ะ แม้ว่าฝันร้ายจากกระสุนนับร้อยนัดจะยังคงอยู่ในความทรงจำแต่ว่าวันนี้นางซาดินะสามะแอแม่ค้าขายอาหารบริเวณที่เกิดเหตุขว้างระเบิดและยิงปะทะที่สถานีตำรวจน้ำตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อสองวันก่อนกลับมาสำรวจและเตรียมเปิดร้านอีกครั้งนะคะนางซาดินะเล่าว่าคืนนั้นเธอและลูกค้าเกือบสามสิบโต๊ะถูกสั่งให้นอนหมอบราบกับพื้นก่อนกระสุนจะถูกยิงมาจากทุกทิศทุกทางสิบนาทีขณะเกิดเหตุจึงเป็นฝันร้ายที่สุดที่เคยเจอมาแต่แม้ว่าวันนี้จะหวาดกลัวไม่มั่นใจแต่ก็ต้องออกมาค้าขายเพราะว่ามีครอบครัวที่ต้องดูแลค่ะ
อาชีพของเราอ่ะเราต้องกลับมาขาย ได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีเพราะลูกเข้าโรงเรียนต้องใช้จ่ายเยอะ ไหนค่าบ้านค่าไฟค่าน้ำ อีกเยอะค่ะ เราต้องอดทน สู้ต่อไป ถึงจะมีรายได้น้อยก็เราก็เอานิดนึงก็ยังยังดีค่ะ
วันนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดตาบากลับมาเปิดขายกันบ้างแล้วนะคะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าเน่าเสียได้ง่ายเช่นผลไม้หรือว่าอาหารสดค่ะแต่ว่าลูกค้าที่มีจำนวนน้อยทำให้สินค้าบางอย่างนั้นก็จำใจขายราคาถูกเพื่อนำทุนคืนนะคะแต่บางคนที่ยังไม่มั่นใจก็ยังคงปิดร้านขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองก็ยังคงตรึงกำลังดูแลพื้นที่ตลาดตาบาเพื่อสร้างความมั่นใจให้ชาวบ้านที่ออกมาสำรวจร้านค้าและขายของอีกครั้งค่ะ ขณะที่การติดตามกลุ่มก่อเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ยังคงแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดและเร่งตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์กับวัตถุพยานที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุอย่างไรก็ตามค่ะแม่ทัพภาคที่สี่เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มค้าสิ่งผิดกฎหมายที่ต้องการตอบโต้ปฏิบัติการกวาดล้างของเจ้าหน้าที่ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาจำนวนมากนะคะแต่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ก็จะกวาดล้างต่อไปและจะเพิ่มการป้องกันการตอบโต้ในลักษณะนี้ค่ะ
คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นในในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยเฉพาะในความเชื่อมโยง กรณีที่มีการปฏิบัติต่อ ตำรวจน้ำตากใบนะครับก็ขอ นำเรียนสื่อมวลชนว่าความเกี่ยวเนื่องเรื่องของภัยแทรกซ้อนเรื่องของสิ่งเสพติดเรื่องของ กระบวนการผลประโยชน์การค้าตามแนวชายแดนที่เราต้องกวาดล้างกันต่อไปนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นระดมกำลังและเครื่องจักรกลเข้าซ่อมแซมและติดตั้งเสาไฟฟ้าใหม่แทนที่เสาไฟฟ้าเดิมจำนวนหกต้นที่ถูกลอบวางระเบิดหักโค่นบริเวณถนนสายฮูมอลานัทตะปอเยาะหมู่หกตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบนะคะพร้อมเคลียร์เสาไฟฟ้าออกจากถนนเพื่อเปิดเส้นทางสัญจรให้ชาวบ้านค่ะ โดยเหตุรุนแรงที่อำเภอตากใบรวม สี่ จุดเกิดขึ้นเมื่อ สอง วันก่อนนะคะ ผู้ก่อเหตุที่คาดว่าจะมีไม่ต่ำกว่า สิบ คนได้ขว้างระเบิดและยิงเข้าใส่สถานที่ราชการกลางตลาดตาบา ตลาดการค้าชายแดนไทยมาเลเซีย รวมถึงระเบิดเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหาย ขณะที่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บสามนายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดนะคะที่ตลาดนัดตาบานะคะ ซึ่งวันนี้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง และเมื่อสักครู่นะคะดิฉันเห็นชาวมาเลเซียบางคนนั้นก็ยังคงนั่งเรือข้ามฟากมาซื้อสินค้าที่นี่นะคะ แต่ว่ายังคงบางตาค่ะ ขณะเดียวกันในส่วนของเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการเยียวยาจังหวัดนราธิวาสนั้นก็อยู่ระหว่างการเข้าสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ คุณเชอสารคะ
คุณติชิลาครับถ้าหากพูดถึงนัยยะและความสำคัญของตลาดตาบาซึ่งคุณติชิลายืนรายงานอยู่ตรงนี้นอกจากเป็นพื้นที่ในการค้าขายของคนในพื้นที่แล้วมันมีมิติและก็นัยยะความสำคัญยังไงอีกไหมครับ
นอกจากในเรื่องของมิติการค้าขายนะคะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าที่นี่จะมีการค้าขายโดยปกติแล้วถ้าช่วงก่อนสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีการค้าขายในแต่ละวันแบบเช้าไปเย็นกลับเนี่ยแหละค่ะ วันละหลายร้อยล้านบาททีเดียวนะคะ และนี่ก็ยังมีอีกมิติอีกมิติหนึ่งก็คือวิถีชีวิตของคนทั้งสองประเทศทั้งรัฐกาลันตัน และคนไทยที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน โดยมาเลเซียนั้นก็จะมีการนำน้ำมันนะคะมาขายกับที่นี่ขณะเดียวกันก็จะนำสินค้าประเภทผักและผลไม้นั้นกลับไปขายที่มาเลเซียและความสัมพันธ์ในเชิงพี่บ้านพี่เมืองน้องที่มีความชัดเจน แต่แน่นอนค่ะว่าหลังการเปิดด่านเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านบอกว่าทุกคนก็กลับมามีความหวังว่าจะได้ไปมาหาสู่กันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นก็อาจจะต้องได้รับผลกระทบหลังจากนี้ค่ะ คุณเจอสารคะ